กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับกับช่วงกี่โมงนะสี่โมงครึ่งนะฮะสำหรับคันนี้นะครับคิวเคลือบแก้วสายฟ้าแลบนะครับมาตั้งแต่ช่วง บ่ายๆคือลูกค้าจะบอกว่าจะมาบ่ายๆเย็นๆแต่ลูกค้ามาบ่ายเลยนะครับกับ Guest Wall Motor Ora Good Cat ครับช่วงนี้รถไฟฟ้ามาแรงมากๆนะครับไม่ว่าก่อนหน้านี้จะเป็นเอ่อ อี คิว เอส นะครับคันนี้มาเป็น Ora Good Cat นะฮะรถไฟฟ้ารุ่นไหนกำลังจะเข้ามาอีกนะเรียงหน้าเข้ามาเลยนะมิกกี้ยินดีต้อนรับทุกๆคันนะครับสำหรับคันนี้นะครับโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Alpha Graphene เหมือนเดิมด้วยนะฮะสำหรับรถสีขาวที่จริงเนี่ยลูกค้าท่านนี้เคยใช้ Mega Ceramic Pro เคยใช้ Super Coat ไปแล้วแต่ว่า Alpha Graphene ลูกค้ายังไม่เคยได้ลองสัมผัสนะครับจะบอกได้เลยว่า มิติใหม่แห่งการเคลือบแก้วแน่ๆนะฮะเพราะว่ามันจะดูแลรักษาง่ายขึ้นแน่นอนแล้วก็ได้รับสิทธิ์รถพิเศษแน่นอนลูกค้า คันนี้รถของพี่สมบูรณ์นะครับ น่าจะทำมาแล้วประมาณเจ็ดคันแล้วมั้ง ทำมาหลายคันมากนะตั้งแต่รถยนต์ไปยันมอเตอร์ไซค์เลยนะครับขอบคุณมากๆครับคันนี้ก็เหมือนกันครับเป็นคิวสายฟ้าแลบเพราะนั้นไม่รับไม่ได้แล้วนะต้องรับอย่างด่วนเลยทีเดียวนะฮะไม่มีคิวต้องมีคิวให้เลยทีเดียวนะฮะอันนี้คือ วี ไอ พี ตัวจริงนั่นเองสำหรับวันนี้นะครับ Ora Good Cat อุ้ยตรงนี้ยังไม่หมดนะอ๋อเป็นสติกเกอร์ดิใช่ป่ะ เออสติกเกอร์ขัดไม่ได้แล้วเห็นเลยว่า รอยบนสติกเกอร์กับรอยบนสีอ่ะยังไงบนสียังแก้ได้สงสัยต้องอบแหละตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมผิวเท่านั้นนะครับยังไม่สามารถเคลือบได้ สำหรับรถใหม่ป้ายแดง แต่ถ้าใช้มานานเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องขัดนานเหมือนกันซึ่งการขัดที่นานอย่างเงี้ยทำให้สีเนี่ยเขาเรียกว่าน่วมมันจะต้องเอาไปอบก่อนเพื่อจะได้ให้สีเนี่ยกลับมายืดอีกรอบนึงแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะได้เริ่มการเคลือบกันได้จริงจังสักทีเพราะว่าโปรแกรมนี้จะเคลือบทั้งหมดสองรอบนะ Alpha Graphene นะฮะมีความแข็งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่จะเคลือบเข้าไปรถต้องเงาที่สุดก่อนไม่งั้นเราก็ไม่สามารถเคลือบได้เคลือบไปก็ต้องมาเตรียมผิวมาแก้ไขใหม่อยู่ดีคันนี้ลูกค้าอาจจะรับรถวันจันทร์อยู่แล้วขอบคุณพี่สมบูรณ์มากที่เข้าใจในงานของผมนะครับแล้วอย่างที่เห็นนะฮะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมผิวแล้วกำลังจะเอาไปอบอินฟราเรดเพื่อให้สียืดกลับมาแล้วจะได้รู้ว่าตรงไหนมีรอยที่จะต้องขัดต่อหรือเปล่าอันนี้เป็นขั้นตอนปกติของเรานะครับมาตรฐาน อาร์ พี เอ็ม นะฮะเพราะนั้นอย่างที่บอกนะครับรถคันหนึ่งกว่าจะออกมาสวยงามได้เนี่ยใช้เวลาพอสมควรเลยนี่ของแต่งนะคันอื่นไม่เห็นมีคันนี้ที่เห็นเป็นของแต่งอ่ะผมขอกลับกล้องไปให้ดู ข้างหลังกล้องนิดนึงจะได้เห็นชัดๆนะครับนี่ครับสำหรับคันนี้ Ora Good Cat นะฮะ Guest Wall Motor สี สีพูดไม่ถูกสีเนื้อสีเนื้อสีเบจ สีออกนมนมหน่อยนะฮะผสมที่ข้างบนเป็นสีหลังคาสีน้ำตาล เข้าใจว่าถ้าเป็นสี two-tone อย่างนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวท็อปนะตัวท็อปก็จะวิ่งได้ประมาณห้าร้อยโลเนาะห้าร้อยโล ซึ่งวิ่งได้ห้าร้อยโลในกรุงเทพนี่ วิ่งได้สี่วันเลยนะนะครับซึ่งคุ้มมากๆอ่าขอบคุณมากอันนี้เปิดประตูให้แล้วเราจะมาดูกันน่าจะเป็นตัวท็อปนะน่าจะเป็นตัวนี้น่าจะวิ่งได้ห้าร้อยโลสีข้างในน่ารักมากครับ สวยจริงๆนะครับสำหรับรถไฟฟ้าหลังๆนะฮะบอกเลยว่าหาที่สตาร์ทไม่เจอ เพราะว่าถ้ามีกุญแจอยู่บนรถแล้วสามารถใส่เกียร์แล้ววิ่งได้เลย เพราะฉะนั้นนะครับการขับขี่ทุกครั้งจะต้องค่อนข้างระวังเหยียบเบรกไว้ก่อนสำคัญที่สุดก่อนอื่นใดเพราะว่าอย่างน้อยนะฮะก็ไม่พุ่งเพิ่งไปชนอะไรนั่นคันนี้เขามีตุ๊กตาแถมมาด้วยนะครับน่าจะใช่แหละน่าจะใช่นะฮะโอ้ดีจริงๆศูนย์นี้นะครับของแต่งมาแน่นมากนะข้างในเต็มไปหมดเลยปกติผมไม่ค่อยเห็นนะนี่มีของแต่งมาครบๆเลยนะเบาะข้างในสีสันสวยงามน่ารักมากๆเห็นไหมแน่ ORA Good Cat นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง รถไฟฟ้านะครับจะบอกว่ายอดนิยมก็ถือว่ายอดนิยมได้แต่ว่ารู้สึกว่าจะมีรถค่อนข้างน้อยนะครับตอนนี้นี่เทสลาเข้ามาอีกเยอะเลยนะครับก็ช่วงนี้มีเทสลาเข้ามาแล้วนะครับเบนซ์ Mercedes-Benz อี คิว เอส เมื่อเช้าขับ Taycan ตอนนี้ขับ Good Cat นะฮะ ยี่ห้อไหนกำลังจะมาอีกเรียงหน้าเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเสกรถให้เงางามแน่นอนเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะเอาคันนี้ไปอบอินฟราเรดกันนะโอเค เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับโปรแกรม Alpha Graphene คันนี้รับรองว่าเงาสวยสะใจน่ารัก แน่ๆนะฮะเห็นหน้าแล้วน่ารักมากโอเคสำหรับวันนี้นะครับมิกกี้ขอตัวลาไปทำงานต่อก่อนเดี๋ยวขอไปเคลียร์ห้องก่อนยังมีฮาร์เลย์อยู่อีกคันหนึ่งโอเคนะครับวันนี้สวัสดี